การป้องกันเด็กจากโลกดิจิทัลอันตราย ออสเตรเลียปิดกั้นโซเชียลมีเดียสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 16 ปี แต่เรื่องราวนี้ยังมีอีกมุมที่น่าสนใจมากขึ้น ลองนึกภาพดูสิว่าถ้าลูกเล็กของเราต้องเผชิญกับเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือการคุกคามทางออนไลน์ทุกวัน นี่คือปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลออสเตรเลียพยายามแก้ไขด้วยนโยบายห้ามใช้โซเชียลมีเดียสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 16 ปี ซึ่งถือเป็นก้าวแรกของโลกที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองจำนวนมาก แต่เอาเข้าจริงแล้วมันจะแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า มาดำดิ่งลงไปในรายละเอียดกันเลยพร้อมกับจุดที่น่าสนใจและข้อถกเถียงที่อาจทำให้คุณคิดใหม่ แต่ก่อนอื่นลองมาดูว่ากฎหมายนี้ทำงานอย่างไร ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปบริษัทโซเชียลมีเดียต่างๆ จะต้องดำเนินขั้นตอนที่สมเหตุสมผลเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า 16 ปีในออสเตรเลียสร้างบัญชีใหม่บนแพลตฟอร์มของตน และบัญชีเดิมที่มีอยู่จะถูกปิดใช้งาน หรือลบทิ้งอย่างถาวรรัฐบาลอธิบายว่ามาตรการนี้มีเป้าหมายเพื่อลดแรงกดดันและความเสี่ยงที่เด็กๆอาจพบเจอในโลกโซเชียลมีเดียซึ่งเกิดจากฟีเจอร์ต่างๆ ที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้ติดหน้าจอมากขึ้นขณะเดียวกันยังนำเสนอเนื้อหาที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพจิตและร่างกายของพวกเขาเช่นการส่งเสริมพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือเนื้อหาที่กระตุ้นความรู้สึกไม่ปลอดภัย เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองยกตัวอย่างเช่นในโลกโซเชียลมีเดียปัจจุบันแอปต่างๆ มักมีอัลกอริทึมที่แนะนำวิดีโอหรือโพสต์ที่ทำให้เราเลื่อนดูต่อไม่หยุด ซึ่งสำหรับเด็กเล็กอาจนำไปสู่การติดหรือการเห็นเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมโดยไม่รู้ตัวรัฐบาลจึงเห็นว่าการเลื่อนเวลาเข้าสู่โลกดิจิทัลนี้ไปสัก 36 เดือนจะช่วยให้เด็กได้เตรียมตัวเองก่อนที่จะเผชิญกับความซับซ้อนเหล่านี้ ผลการศึกษาที่เปิดเผยความน่ากลัวจากการศึกษาที่รัฐบาลสั่งให้ดำเนินการตั้งแต่ต้นปีนี้ พบว่าเด็กอายุ 10-15 ปีถึง 96% ใช้โซเชียลมีเดียเป็นประจำ และที่น่าตกใจคือ 7 ใน 10 คนในกลุ่มนี้เคยสัมผัสกับเนื้อหาหรือพฤติกรรมที่เป็นอันตรายเช่นการเหยียดเพศวิดีโอต่อสู้ หรือแม้กระทั่งเนื้อหาที่ส่งเสริมความผิดปกติทางการกิน และการคิดถึงการฆ่าตัวตายนอกจากนี้1 ใน 7 คนรายงานว่าเคยเจอการล่องจากผู้ใหญ่หรือเด็กโต และมากกว่าครึ่งบอกว่าตกเป็นเหยื่อของการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ ซึ่งอาจทำให้เด็กๆรู้สึกโดดเดี่ยวหรือวิตกกังวลมากขึ้นเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นลองนึกถึงเด็กคนหนึ่งที่เห็นเพื่อนๆในโซเชียลมีเดียมีชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบ แต่ตัวเองกลับถูกแกล้งจนไม่อยากออกจากบ้านนี่คือปัญหาที่รัฐบาลพยายามป้องกันด้วยการห้ามนี้ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่เห็น มันไม่ใช่แค่การห้ามแต่เป็นการสร้าง กันชน ให้กับเด็กๆ เกร็ก แอตต์เวลผู้ก่อตั้งกลุ่มรณรงค์ 36 เดือนของออสเตรเลีย ซึ่งผลักดันให้เพิ่มอายุขั้นต่ำสำหรับผู้ใช้โซเชียลมีเดียจาก 13 ปี เป็น 16 ปีอธิบายกับ BBC ว่านี่ไม่ใช่การห้ามใช้อย่างเข้มงวดแต่เป็นกันชน ที่ช่วยให้เด็กๆได้รู้จักตัวเองก่อนที่โลกโซเชียลมีเดียจะเข้ามากระทำต่อพวกเขาเขาเปรียบเทียบว่าเหมือนการให้เด็กเรียนรู้ขับรถก่อนที่จะได้ใบอนุญาตรวมถึงการใช้เวลาวัยเด็กไปกับกิจกรรมอื่นๆที่ปลอดภัยกว่าเช่นเล่นกีฬาหรืออ่านหนังสือ แพลตฟอร์มไหนบ้างที่โดนผลกระทบรัฐบาลออสเตรเลียระบุชื่อ 9 แพลตฟอร์มที่ต้องปฏิบัติตามได้แก่ Facebook Instagram Snapchat Threads TikTok X YouTube Reddit และ Kick ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ได้รับความนิยม แต่ถึงกระนั้นก็มีแรงกดดันให้ขยายการห้ามไปถึงเกมออนไลน์ด้วย เพราะเกมอย่าง Roblox หรือ Discord อาจมีฟีเจอร์สังคมที่คล้ายกัน ดังนั้นแพลตฟอร์มเหล่านี้จึงเริ่มตรวจสอบอายุเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกแบน รัฐบาลจะประเมินแพลตฟอร์มอื่นๆ ต่อไปโดยใช้เกณฑ์ 3 ข้อหลัก แพลตฟอร์มนั้นต้องมีวัตถุประสงค์หลักในการเปิดใช้งานการโต้ตอบทางสังคมออนไลน์ระหว่างผู้ใช้หลายคนอนุญาตให้ผู้ใช้โต้ตอบกับคนอื่น และอนุญาตให้โพสต์เนื้อหาได้ อย่างไรก็ตามการห้ามนี้ไม่ครอบคลุม YouTube Kick Google Classroom หรือ WhatsApp เพราะไม่ตรงตามเกณฑ์ดังกล่าวเด็กๆ สามารถชมเนื้อหาบน YouTube ได้ โดยไม่ต้องมีบัญชี ซึ่งช่วยให้พวกเขาสามารถเข้าถึงวิดีโอการศึกษาได้อย่างปลอดภัย การบังคับใช้กฎหมายนี้จะเป็นอย่างไร สำหรับเด็กและผู้ปกครองจะไม่มีโทษหากละเมิดกฎ แต่บริษัทโซเชียลมีเดียคือผู้รับผิดชอบหลักในการบังคับใช้หากผิดกฎอาจถูกปรับสูงสุด 49.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 1,588 ล้านบาท โดยเฉพาะหากผิดซ้ำหรือรุนแรง รัฐบาลกำหนดให้บริษัทใช้ ขั้นตอนที่สมเหตุสมผล รวมถึงเทคโนโลยียืนยันอายุที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้บัตรประจำตัวประชาชน การจดจำใบหน้าเสียง หรือแม้กระทั่งการวิเคราะห์พฤติกรรมออนไลน์เพื่อประเมินอายุ โดยไม่ให้พึ่งพาการแจ้งอายุเอง หรือการรับรองจากผู้ปกครองเพียงอย่างเดียว เพื่อป้องกันการหลอกลวง ลองยกตัวอย่างเช่น หากเด็กพยายามใช้บัญชีปลอมแอปอาจวิเคราะห์วิธีการพิมพ์หรือเนื้อหาที่พวกเขาชอบเพื่อคาดเดาอายุ ซึ่งช่วยให้ตรวจสอบได้แม่นยำขึ้น แต่ก็อาจมีข้อผิดพลาดได้ เมตาตอบสนองอย่างไร เมตาซึ่งเป็นเจ้าของ Facebook Instagram และ Threads ประกาศว่าจะเริ่มปิดบัญชีวัยรุ่นตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม ผู้ใช้ที่โดนปิดโดยไม่ได้ตั้งใจสามารถยืนยันอายุด้วยบัตรประชาชน หรือวิดีโอเซลฟี่ส่วนแพลตฟอร์มอื่นๆ ยังไม่ได้เปิดเผยแผนการ นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ มันจะได้ผลจริงหรือเปล่า ด้วยการที่ยังไม่ชัดเจนว่าบริษัทจะใช้วิธีใดยืนยันอายุ จึงยากจะบอกได้ว่าการห้ามนี้จะประสบความสำเร็จ หรือไม่มีความกังวลว่าเทคโนโลยีอาจปิดกั้นผู้ใช้ที่ถูกต้องโดยผิด หรือไม่สามารถจับเด็กที่ใช้วิธีหลบเลี่ยงได้จริง รายงานของรัฐบาลพบว่าเทคโนโลยีจดจำใบหน้าเชื่อถือได้น้อยที่สุดสำหรับเด็กๆ นอกจากนี้ค่าปรับอาจไม่สูงพอ เพราะสตีเฟน ซีเลอร์อดีตผู้บริหาร Facebook บอกว่าบริษัทสร้างรายได้ 50 ล้านดอลลาร์ในเวลาเพียง 1 ชั่วโมง 52 นาที ดังนั้นการปรับเล็กน้อยอาจไม่เพียงพอ นักวิจารณ์โต้แย้งว่าการห้ามนี้ไม่สามารถลดอันตรายทางออนไลน์ได้เต็มร้อย เพราะยังมีเว็บไซต์หาคู่แพลตฟอร์มเกมแชทบอท AI ที่อาจส่งเสริมเนื้อหาที่เป็นอันตรายเช่นการสนทนาที่ชู้สาวกับเด็ก หรือแม้กระทั่งการส่งเสริมการฆ่าตัวตายวัยรุ่นบางคนอาจหันไปใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้แทน อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือวัยรุ่นที่ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อสร้างชุมชนออนไลน์อาจถูกตัดออกจากสังคมทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นหลายคนเสนอว่าการสอนเด็กๆวิธีใช้โซเชียลมีเดียอย่างปลอดภัยน่าจะดีกว่าการห้ามเด็ดขาดอนิกาเวลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการสื่อสารของออสเตรเลียยอมรับว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบและอาจดูยุ่งเหยิงในช่วงแรก แต่การปฏิรูปใหญ่ๆมักเป็นแบบนี้เสมอซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการปรับปรุงเพิ่มเติม ข้อกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวข้อมูล นักวิจารณ์กังวลว่าการรวบรวมข้อมูลจำนวนมากเพื่อตรวจสอบอายุอาจนำไปสู่การละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเช่นการขโมยหรือขายข้อมูลที่ละเอียดอ่อนซึ่งเคยเกิดขึ้นในออสเตรเลียและประเทศอื่นๆบ่อยครั้ง แต่รัฐบาลรับรองว่ามีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลที่เข้มงวดข้อมูลที่ใช้ตรวจสอบอายุจะถูกทำลายทันทีหลังการใช้งานและไม่นำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นมีบทลงโทษหนักสำหรับผู้ละเมิดนอกจากนี้แพลตฟอร์มต้องเสนอทางเลือกอื่นนอกเหนือจากบัตรประชาชนเพื่อลดความเสี่ยง ปฏิกิริยาจากบริษัทต่างๆบริษัทโซเชียลมีเดียตกใจกับการประกาศนี้ในเดือนพฤศจิกายนพวกเขาอ้างว่าการบังคับใช้ยากหลีกเลี่ยงได้และอาจละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้อีกทั้งอาจผลักดันเด็กๆไปยังส่วนมืดของอินเทอร์เน็ตที่ไม่มีการควบคุม Snap และ YouTube โต้แย้งว่าพวกเขาไม่ได้เป็นโซเชียลมีเดียล้วนๆ Google อาจยื่นฟ้องเพื่อไม่ให้ YouTube ถูกแบนในขณะที่ TikTok และ Snap ยังคัดค้านแต่จะดำเนินการต่อ Kick ซึ่งเป็นบริษัทออสเตรเลียเพียงแห่งเดียวในรายชื่อจะใช้มาตรการต่างๆและทำงานร่วมกับรัฐบาลอย่างสร้างสรรค์ แอดเวลกล่าวว่าเขาพูดคุยกับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่และพวกเขากลัวว่าการห้ามในออสเตรเลียอาจแพร่กระจายไปทั่วโลก ดังนั้นจึงพยายามจำกัดให้เป็นเฉพาะในประเทศนี้ ประเทศอื่นๆมีนโยบายคล้ายกันหรือเปล่า ออสเตรเลียเป็นประเทศแรกที่ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 16 ปีใช้โซเชียลมีเดียโดยเด็ดขาดประเทศอื่นๆกำลังทดลองวิธีการต่างๆเช่นสหราชอาณาจักรมีกฎหมายที่ปรับหรือจำคุกผู้บริหารหากไม่ปกป้องเด็กจากเนื้อหาอันตรายในยุโรปหลายประเทศอนุญาตให้เด็กใช้ได้หากมีคำยินยอมจากผู้ปกครองฝรั่งเศสกำลังพิจารณาห้ามเด็กต่ำกว่า 15 ปีและเคอร์ฟิวสำหรับ 15-18 ปีเดนมาร์กและนอร์เวย์มีแผนคล้ายกันสเปนเสนอกฎสำหรับเด็กต่ำกว่า 16 ปีในสหรัฐพยายามในรัฐยูทาห์ถูกตีตกโดยศาล เด็กๆจะพยายามหลบเลี่ยงหรือไม่ วัยรุ่นหลายคนบอกกับ BBC ว่ากำลังสร้างบัญชีปลอมก่อนกฎมีผลและแนะนำกันทางออนไลน์รวมถึงเปลี่ยนไปใช้บัญชีรวมกับผู้ปกครองหรือใช้ VPN เพื่อเข้าถึงแอปที่ถูกปิดกั้นเหมือนในสหราชอาณาจักรแอดเวลยอมรับว่าเด็กๆมักหาทางหลบเลี่ยงแต่กฎหมายยังจำเป็นเพื่อความปลอดภัยเช่นเดียวกับกฎจราจรที่ยังมีอยู่แม้จะมีคนขับเร็ว ตอนนี้คุณคิดอย่างไร นี่คือจุดที่เรื่องราวนี้กลายเป็นประเด็นถกเถียงการห้ามโซเชียลมีเดียจะช่วยปกป้องเด็กจริงหรือเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของพวกเขาบางคนเห็นด้วยว่ามันเป็นการป้องกันอันตรายแต่คนอื่นๆมองว่าเด็กๆควรเรียนรู้การใช้อย่างฉลาดแทนคุณเห็นด้วยกับแนวทางของออสเตรเลียหรือไม่มันจะแพร่กระจายไปทั่วโลกหรือไม่ หรือว่ามีทางที่ดีกว่าอย่างการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อกรองเนื้อหาอันตรายโดยตรงแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและบอกเราว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการห้ามนี้เราอยากได้ยินมุมมองของคุณ